แต่คราวนี
อืม้
กำลังจะบอกว่าโมเดลธุรกิจของ The Icon The Icon รับผิดชอบแค่ The Icon กับแม่ข่าย นิติสัมพันธ์ถ้าจะเอาผิด หรือไม่ผิดอะไรอย่างไร มันเป็นแค่ The Icon กับแม่ข่าย ตัดตอนไว้แค่นั้น หลังจากนั้นพ้นจากช่วงของแม่ข่ายไปแล้วจะเป็นแม่ข่ายรอง
ก็รับกันไปแต่ละช่วงเอง
จะไปอะไรอย่างไร มันเป็นเรื่องของแม่ข่าย
แต่ละช่วง
ชั้นที่หนึ่ง ที่จะต้องรับผิดชอบกันเอาเอง ไม่เกี่ยวกับ The Icon The Icon รับผิดชอบเฉพาะ The Icon นิติสัมพันธ์กับตัวแม่ข่ายชั้นที่1เท่านั้นเองแม่ข่ายชั้นที่2ที่3ที่4ถ้าคุณจะมีอะไรมันก็เป็นเรื่องระหว่างพวกคุณกับแม่ข่ายชั้นที่ 1 เป็นเรื่องแม่ข่ายชั้นที่1เนี่ย
หัวทีมแต่ละทีมรับไปเองถูกไหมคะ
เข้าไปทำกันเอาเองถูกไหมกำลังจะบอกอย่างนั้นนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอเค
อืม
เปิดคอร์ส 98 บาท บริษัทยังไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้
โอเคไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
อ่า
อุ้ย
คือเราไม่ได้มีนโยบายให้คุณไปเปิดคอร์ส 98 บาท แต่ว่าถามว่าตัวคุณพอรับทราบไหม เขาก็รับทราบนะเพียงแต่ว่า ตัวแม่ทีมที่ไปเปิดคอร์สกันเนี่ยบางทีเขาไม่ใช่ลูกจ้างเรา
อ๋อแต่ละทีมไปทำกันเองไปดีไซน์กันเอง
เขาไม่ใช่ลูกจ้างบริษัท
แล้วบริษัทไม่รู้เหรอบริษัทไม่รู้บริษัทไม่รู้เหรอครับว่าแม่ข่ายชั้นที่หนึ่งของตัวเองกำลังจะไปทำอะไรอ่ะ
ใช่ ใช่ คืออย่างนี้บริษัทขายแต่สินค้า
ฮะ
ส่วนเทคนิคการขายของแต่ละคนจะขายยังไงให้ได้ยอดเนี่ย
อืม
มันคือเทคนิคของแต่ละท่าน
เทคนิคเฉพาะ
เราไม่ได้ไปก้าวล่วงเราจะไปบังคับบัญชาไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นเพียงตัวแทนซื้อสินค้าจากเราไปขายเท่านั้น
อ๋อ แต่ด้วยความเคารพ
เขาไม่ใช่ลูกจ้างบริษัท
แต่ด้วยความเคารพเวลาแม่ข่ายชั้นที่หนึ่งนะ เขาจัดอีเวนต์สะกดวิญญาณสะกดจิตชาวบ้านให้มาร่วมอะไรต่อมีอะไรด้วยนั้นก็เห็นบรรดาบอสทั้งหลายในดาหน้ากันขึ้นเวทีไปเป็นวิทยากรไป
ครับ
ไปการันตี
เป่ากระหม่อมไปปลุกขวัญไปวาดฝันกันทั้งนั้นนี่และจะบอกไม่รู้เรื่องจะไม่ร่วมรับผิดชอบเลยเหรอ
คืออย่างนี้ ในงานแต่ละงานที่ขึ้นมาพูดบนเวทีแล้วพูดถึงความสำเร็จพูดถึงผลิตภัณฑ์ปกติเนี่ยผมว่ามันก็เหมือนกับบริษัทหลายบริษัทที่ทำกันนะถามว่า
อืม
ค่ะ
Amway ทำไหม Amway เขาก็ทำ
อืม อืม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 
บีทิปก็ทำ
อืมอืม
บริษัทอื่นๆที่ทำธุรกิจตลาดตรงหรือขายตรงพวกนี้เขาทำอย่างนี้หมด
อืม
อ๋อ
โอ
ถ้าเกิดว่
เขาทำอย่างนี้กันหมด
เค
าการพูดบนเวทีจะผิดทุกคนต้อง
อืม
โอเค
ผิดนะ
โอเค
อืม
ครับ
โอเคเข้าใจต้องกราบขอบพระคุณทีนี้คำถามสุดท้ายเลยทนายวิทูลฮะคำถามสุดท้ายจริงๆนะครับก็คือ
ครับคุณทนายครับผม
ถ้าถามว่านาทีนี้บอสพอลกลัวอะไรมากที่สุด มีคนเขาตั้งข้อสังเกตว่ากลัวเจ๊พัด จะเปิดปากมากที่สุด คิดอย่างไรที่คนเขาตั้งข้อสังเกตอย่างนั้นครับ
เออเขาเริ่มมองแบบนี้แล้วค่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมฮะ
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวคุณพัฒน์ใช่เขากังวลอะไรมากที่สุดคือเขา คือตอนนี้ก็ไม่ได้กังวลอะไรก็คือติดก็ติดเดี๋ยวเรื่องประกันตัวค่อยว่ากัน
โอเค โอเคทำไมไม่ขอประกันตัวมันผิดวิสัยนะทำไมไม่ขอประกันตัว
ครับไม่ได้ซีเรียสอะไร
ตั้งแต่ตอนแรก
มันผิดวิสัยมาก
เราดูมันอยู่ที่ผมไม่ว่าเขาไม่ได้หรอกบางทีเขาก็อยากประกันแหละแต่การอธิบายของทนายก็เราก็ดูจากคดีที่มันใกล้เคียงกันอย่างเช่นคดี
เออ
Forex
ฮะ
คดีแม่ตั๊กพวกเนี้ย
ฮะ
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ประกันตัว
ครับ
เราก็อนุมานเลยว่าถ้าจำนวนผู้เสียจำนวนคนแจ้งความมันมาก
อืม ก็ไม่ได้ประกัน
ครับ
คล้ายๆกับคดี
อยู่แล้ว
ครับ
2-3 คดีที่ผมอ้างถึงเนี่ย
ครับ
การประกันตัวมันยากเรา
ครับ
ก็รู้ว่าไม่รู้ว่าประกันไม่ได้รู้
โอเค
ขอก็ไม่ได้
ว่ายื่นไปแล้วก็ไม่ได้ประกันก็ไม่ประกัน
โอเค
ค่ะ
ใช่
ถ้าฉะนั้นถ้าฉะนั้นอย่ายืดให้เสียฟอร์มเลยว่างั้นเถอะ
แค่นั้นเอง แต่ยื่นนี่เสียฟอร์มเลยครับ
โอเคเข้าใจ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 อะไรที่บอกว่าที่ทนายวิทูลบอกว่ามีอีกหนึ่งออเดอร์บอสพอลจะให้ไปตรวจสอบ ผู้ที่มาแจ้งความ200 2,000 คนเนี่ยนะครับเพราะสงสัยว่าจะเป็นพวกแม่ข่ายและแปลงกายมาเป็นผู้เสียหาย
ครับ
กังวลเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
เรา เปล่าเราจริงๆเรามีสายของเราในแต่ละกลุ่มผู้เสียหายอยู่แล้วพอดีผู้เสียหายเขาก็มีการส่งข้อมูลให้เราเหมือนกัน
โอเค โอเค
อืม
ว่ามีใครบ้างเราก็เลยพยากรณ์ว่าน่าอยู่ที่ประมาณ 2,000 3,000 พยากรณ์นะครับ
อ๋อ
ครับ
ส่วนรายละเอียดเนี่ยผมต้องติดต่อใช่ผมต้องติดต่อกับทาง
พยากรณ์จากข้อมูล
DSI ถ้าเป็น DSI ทำนะ
โอเค โอเคโอเค
ก็ติดต่อ
ค่ะ
โอเค
จาก DSI อีกทีหนึ่งว่าท่านมีข้อมูลขนาดไหน
โอเคโอเค โอเคอยากจะ
ครับ
ขอตรวจสอบว่าไอ้ 2,000 คนที่ไปแจ้งความนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแม่ข่ายของ ดิไอคอน หรือเปล่าเท่านั้นเองถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคโอเคกราบขอบพระคุณมากครับคุณวิทูล
อ่ะ ขอบพระคุณนะคะทนายวิทูล
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ครับ
เก่งงาน
ครับ
ผมครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
ทนายของบอสพอล
นะครับ